ข่าวล่าสุด ชูวิทย์เตือนจอห์น วิญญู อย่ายั่วผบ.ทบ.เดี๋ยวท่านมีน้ำโห แล้วนักการเมืองจะหาเสียงฟรี บรรยากาศทางการเมืองร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ในช่วงก่อนการเลือกตั้งที่หลายพรรคมีการนำเสนอนโยบายปราศรัยกันอย่างดุเดือด ซึ่งล่าสุดมีการแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย หลังจากมีการนำเสนอนโยบายการตัดงบกองทัพ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในนั้นคือหนุ่มจอห์น วิญญู วงศ์สุรวัฒน์ พิธีกรชื่อดังที่มักแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอยู่เสมอ ก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การตอบโต้ในประเด็นดังกล่าวเช่นเดียวกัน โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทย ได้ทวิตข่าวที่จอห์น วิญญู พิธีกรชื่อดัง ได้โพสต์โต้พลเอกอภิรัชต์ คงสมพงษ์ ผู้บัญชาการทหารบก หรือผบ.ทบ.ที่ไล่คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย และหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ให้ไปฟังเพลงหนักแผ่นดิน โดยนายชูวิทย์ทวิตว่า แม้จอห์นอย่าไปยั่ว เดี๋ยวท่านมีน้ำโห บรรดานักการเมืองจะหาเสียงฟรี แล้วจะหาว่าไม่เตือน ซึ่งทางจอห์น วิญญูรีทวิตมาที่ทวิตเตอร์ของตัวเองและเขียนข้อความตอบว่า คุณชูวิทย์ เตือนมาแล้ว ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ อนาคตใหม่ชี้ บิ๊กแดงวางตัวไม่เป็นกลาง ยันไม่มีใครหนักแผ่นดิน มีแต่งบทหารเป็นภาระแผ่นดิน อนาคตใหม่ชี้กรณีผบ.ทบ.วิจารณ์นโยบายพรรคการเมือง ยิ่งต้องปฏิรูปเหตุวางตัวไม่เป็นกลาง เชื่ออาจแทรกแซง ใช้อำนาจกดดันพรรคการเมือง ยันไม่มีใครหนักแผ่นดิน มีแต่งบทหารที่เป็นภาระแผ่นดิน เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ นางสาวพนิกาวานิช โฆษกพรรคอนาคตใหม่ กล่าวถึงกรณีที่พลเอกอภิรัชต์ คงสมพงษ์ ผู้บัญชาการทหารบก หรือผบ.ทบ.และเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติ มีท่าทีต่อการที่พรรคการเมืองเสนอนโยบาย ยกเลิกการเกณฑ์ทหารและปรับลดงบประมาณกลาโหม โดยไล่ให้ไปฟังเพลงหนักแผ่นดินนั้น ว่าการที่กองทัพแสดงท่าทีอย่างนี้ ยิ่งมีเหตุผลจำเป็นมาก ว่าจะต้องมีการปฏิรูปกองทัพตามที่อนาคตใหม่ได้เคยเสนอนโยบายไปแล้ว สร้างระบบเสนาธิการร่วมให้รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพ เนื่องจากที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา แม้กองทัพจะบอกว่าต้องวางเป็นกลาง แต่หลายครั้งเช่น ก่อนหน้านี้ที่สั่งให้กำลังพลสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี สารงานต่อเพื่อไม่ให้การบริหารประเทศช่วงที่ผ่านมาเสียของ รวมทั้งในครั้งนี้ชัดเจนว่ากองทัพไม่ได้วางตัวอย่างที่พูด ยังคงพยายามใช้อำนาจ กดดันพรรคการเมือง วิพากษ์วิจารณ์ และอาจจะเข้าแทรกแซงทางการเมืองตลอดมา ซึ่งแน่นอนว่าที่เลวร้ายที่สุดนั้นก็คือ การเปิดทางสู่การรัฐประหารยึดอำนาจ ไม่มีใครหนักแผ่นดินทุกคนหนักเท่ากันบนแผ่นดินนี้ ทำงานจ่ายภาษีเหมือนเหมือนกัน แต่ที่เรารู้แน่ๆคือ งบประมาณกองทัพหนักและเป็นภาระแผ่นดินมากเกินความจำเป็น เวลานี้เพลงหนักแผ่นดินถือว่าเชยไปแล้ว ตีตราประชาชนร่วมชาติที่เห็นต่าง ถ้าอยากฟังเพลงที่ทันสมัย ควรฟังเพลงประเทศกูมี หลายๆรอบจะดีกว่า ซึ่งถึงตอนนี้เพลงประเทศกูมียอดวิวแล้วกว่า ห้าสิบหก ล้านวิวแล้ว เทียบกันแล้วย่อมเห็นได้ว่าประชาชนต้องการฟังอะไร และมีจุดยืนทางการเมืองอย่างไร ทุกคนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศ นางสาวพนิกากล่าว ด้านพลโทพงศกรรอดชมพูรองหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว แนวทางการปฏิรูปกองทัพของพรรคอนาคตใหม่ ตอนหนึ่งว่า การปฏิรูปกองทัพไทยของพรรคอนาคตใหม่ ใช้แนวทางของประเทศยุโรปในการดำเนินการ มีตัวแบบจากเยอรมนี เนื่องจากเป็นหัวขบวนของสหภาพยุโรป ที่เผชิญภัยคุกคามจากยุโรปตะวันออกหรือรัสเซีย พลโทพงศกรกล่าวต่อว่า แต่มีขนาดกองทัพเล็กกระทัดรัด มีกำลังประจำการประมาณเกือบ หนึ่งแสนแปดหมื่น นาย ใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และมีการใช้ระบบคณะเสนาธิการร่วม ที่สามารถเห็นสภาพการรบและสั่งการลงไปในพื้นที่ได้โดยตรง ขณะที่ไทยมีกำลังประจำการและกำลังสำรองใกล้เคียงกับอิสราเอลที่มีภัยคุกคามอยู่ตลอดเวลา คือราวๆ หกแสน นาย หากประเมินจากความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน กรณีทางทะเลและทางบก เป็นความขัดแย้งระดับต่ำ ถ้ากำลังทางอากาศและจรวดหลายลำกล้องหรือขีปนาวุธเหนือกว่ามากพอแล้ว การก่อสงครามในอาเซียนกับไทยจะเป็นไปได้ยาก การปฏิรูปกองทัพไทยให้เป็นกองทัพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ความสำคัญกับผู้ปฏิบัติงานมากขึ้น กว่าการมีชั้นยศสูงๆ จำนวนนายพลก็ลดลงเป็นสัดส่วนตามลงไปได้ในที่สุด พลโทพงศกรกล่าว พลโทพงศกรกล่าวอีกว่า จึงควรเป็นการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น โดยโอนเงินที่เป็นงบประจำมาเป็นยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย และมีคุณภาพสูง แทนการมีอาวุธจำนวนมากที่ใช้เทคโนโลยีต่ำกว่า สงครามในยุคปัจจุบัน การมีอาวุธจำนวนมากไม่จำเป็นเท่ากับการมีอาวุธคุณภาพสูง การจัดหาอาวุธต้องมั่นใจว่ามีขีดความสามารถสูงกว่าอย่างน้อยในอาเซียน ได้แก่ การมีระยะปฏิบัติการหรือระยะยิงไกลกว่า แม่นยำกว่า รวดเร็วกว่า และมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ทั้งนี้ต้องไม่มากเกินไป จนทำให้เกิดการแข่งขันกันทางอาวุธ จนทำให้เป็นภาระทางเศรษฐกิจ ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ จอห์นวิญญูซัดบิ๊กแดง กร่างทำตัวเป็นมาเฟีย ไม่เกรงใจประชาชน เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากกรณีที่คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย และหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ปราศรัยเสนอนโยบาย ตัดงบกลาโหม สิบเปอร์เซ็นต์ และยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ต่อมาพลเอกอภิรัชต์ คงสมพงษ์ ผู้บัญชาการทหารบก ได้กล่าวตอบคำถามผู้สื่อข่าว โดยให้ไปฟังเพลงหนักแผ่นดิน ล่าสุด นายวิญญูวงศ์สุรวัฒน์ หรือจอห์นวิญญู พิธีกรรายการทีวีชื่อดัง ได้ทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ แอทจอห์นวิญญู ระบุข้อความว่า คำพูดของผบ.ทบ.เป็นการยืนยันอีกครั้งว่าทหารไทยไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง ไม่สนใจสถานะและความรับผิดชอบของตัวเอง เป็นเหตุของความพินาศของประเทศไทยจนทุกวันนี้ อีกทวิตหนึ่งของวิญญูระบุว่า ทหารไม่รู้จักหน้าที่ ไม่เคารพประชาชน หนักแผ่นดินอย่างเห็นได้ชัดกว่าอีก ความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ เสรีพิสุทธิ์เดือด ไล่ผบ.ทบ.ฝั่งหนักแผ่นดิน เหน็บบิ๊กป้อมถึงตายแล้วสงครามโลกครั้งที่สามก็ไม่เกิด เผยเพลงหนักแผ่นดิน ออกอากาศครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ยุคสู้คอมมิวนิสต์ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวถึงข้อเสนอการให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ที่มีการโต้ตอบกันไปมาว่า ถึงอย่างไรทหารเกณฑ์ก็ยังต้องมีอยู่ แต่ควรต้องเป็นระบบสมัครใจเข้ารับการเกณฑ์ ไม่เช่นนั้นก็จะมีเรื่องของการทุจริตตามมา หรือนำทหารเกณฑ์ไปรับใช้ที่บ้านนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ทั้งในและนอกราชการ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนแปลง พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวอีกว่า ทหารเกณฑ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันทำให้หมดโอกาส เนื่องจากอยู่ในวัยเรียน วัยทำงานและมีภาระ บางคนมีครอบครัวต้องผ่อนรถ ผ่อนบ้าน พอมาเป็นทหารเกณฑ์ทุกอย่างก็ถูกยึดหมด รวมทั้งนักแสดงที่ถูกเกณฑ์ทหารรายได้ก็จะหายหมด ปัจจุบันบ้านเมืองเราไม่ได้ไปรบทัพจับศึกที่ไหน แต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็จะซื้อแต่อาวุธ ระบุว่าป้องกันสงครามโลกครั้งที่สาม ผมเชื่อว่าไม่มี แม้คุณประวิตรจะตายไปแล้ว แต่เชื่อว่าสงครามโลกก็ยังไม่มีต่อ ยอมรับว่าประเทศยังต้องมีทหาร แต่ควรมาด้วยความสมัครใจ ไม่ต้องบังคับเขามา หมดสมัยเกณฑ์ทหารแล้ว พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าว เมื่อถามถึงการย้ายทะเบียนบ้านของทหารเกณฑ์มาที่หน่วยฝึก พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่า เป็นเพราะจะโกงเลือกตั้ง เป็นอีกประเด็นที่รัฐบาลและคสช.จะสืบทอดอำนาจ เมื่อถามอีกว่าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบก ระบุให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ไปฟังเพลงหนักแผ่นดินนั้น พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่า ผบ.ทบ.ควรไปฟังเอง พ่อเขายึดอำนาจมาเขาจึงชอบ ตอนพ่อเขาเสียชีวิตก็มีการฟ้องแย่งสมบัติ ซึ่งมีเป็นจำนวนมากจากการยึดอำนาจ เพราะยึดอำนาจแล้วรวย ซึ่งพลเอกอภิรัชต์เทียบกับตนแล้วเป็นเด็กเมื่อวานซืน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด สปริงนิว และแนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ